ป๊าด สิโทษเด้อ วางกันเด้อ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งแน่ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยว เห็นบ่นี่
เห็น คือหมานแท้
ป๊าด เบิ่งแน่ โอ้ พี่น้อง วัน 3-4 ขีดนี่ตัวนี้ เอ้า มันเดิกพี่น้อง ปลดแล้วก็สิพาเมียบัดทีนี้ สามตัวนี้น่าจะ 8-9 ขีดนี่แหละ บ่ถึงโลหรอกพี่น้อง มันน้อย อันนี้อนุบาล อันนี้ ป.1 อันนี้มัธยมค่ะ พี่น้อง นี่ยามมาแล้วสองตัวนะคะ พ่อบ้านยามมาแล้ว เดี๋ยวสิไปยามอีกนะคะ จุดสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้บ่ ตามมาเลยค่ะ ได้แล้วนี่บ่ ได้บ่เนาะพี่น้อง ใส่แล้ว กับเสีย
ใส่
เอาพี่น้อง กับมันอยู่ซื่อนี่ โอ้ นี่เด้ โอ้ พี่น้องมึงแน่ ได้อะ ตัวบักใหญ่เลย มึงแน่ ป๊าด สิโทษเด้อ วางกันเด้อ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งแน่ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยว เห็นบ่นี่
เห็น คือหมานแท้
ป๊าด มึงแน่ ปัตตญาก็จะมาเคียงค่ะแท้ โอ้ พี่น้อง วัน 3-4 ขีดตัวนี้ เอ้า มันเดิกพี่น้อง ปลดแล้วก็สิพาเมียบัดทีนี้ ตัวใหญ่เติบอยู่ ปลดยากเด้อพี่น้อง หัวมันใหญ่ ก็สิแงะเอานี่ล่ะ ได้บ่ล่ะ เดี๋ยวนะพี่น้อง ขออนุญาต มันตัวใหญ่พี่น้อง มันปลดยากจักหน่อย นี่ค่ะ
ใส่สองตัวนั่นเอามาเบิ่งกันนะ คือว่าได้สองตัวให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่
นี่ กับอีกสองตัวนี้ค่ะ เป็นสาม
เอาออกมาโชว์ติล่ะ
เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่าตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด รวมหมดนี่ก็สิบ่โลหนึ่งอยู่บ่ สามตัวนี้ ตัวละหาง นี่ค่ะพี่น้อง สามตัวนี้น่าจะ 8-9 ขีดนี่แหละ บ่ถึงโลหรอกพี่น้อง มันน้อย อันนี้อนุบาล อันนี้ ป.1 อันนี้มัธยมค่ะ อนุบาล ประถม มัธยม สามตัวพอดี
มันหมาน
หมานขนาดพี่น้อง ปะ เมียซะพี่น้อง บาดนี้ได้แนวกินเช้าแล้ว มื้ออื่นน่าสิหยังบุ สงสัยสิทอดกรอบหนูกินอีกยามมื้อเช้า
โอเค
ลูกสาวมากินค่ะ
กลับบ้านครับผม
กลับบ้าน กลับบ้านพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เฮ้ย